แสบแน่นอนค่ะ ใครอยู่
เอาเป็นว่าเก่งหมดทุกอย่างเนาะร้องเพลงก็ม่วน เล่นกีฬาก็เก่ง เรื่องเรียนก็ใช่ย่อย สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับน้องแอมชลธิชาสำหรับมื้อนี้ยายสิพาทุกคนไปส่องเบิ่งน้องแอมเนาะหลังจากที่เล่นกีฬาเทิงเตะตะกร้อเทิงเตะฟุตบอลเทิงเรียนเนาะล่าสุดก็คือได้ข่าวว่าสอบเข้าเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยมหาสารคามได้สำหรับมื้อนี้แอมจะเฮ็ดอิหยังกิจกรรมที่แอมเฮ็ดมื้อนี้ไปติดตามเบิ่งกันจ้า
นี่นะคะเรามา ทำทอดไข่ค่ะ ไข่เจียว แสบแน่นอนค่ะ ใครอยู่ข้างหลังใส่แว่นไม่รู้ค่ะ
ไอ้อยู่ข้างหลังใส่แว่นไม่รู้
เราอะ กินด้วยไหมกินได้ จ้า นี่นะคะเรามาทำทอดไข่ค่ะ ไข่เจียว แสบแน่นอนค่ะ ใครอยู่ข้างหลังใส่